สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลข ครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเด้อครับก็สิได้มานำเสนอตัวเลขครับเป็นของ ลาวพัฒนาล่ะครับมื้อนี้วันศุกร์เนาะครับเนาะครับวันศุกร์ที่ 26แล้วครับ ครับ ครับชุดนี้ก็สิเป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับ ปู่ขุนครับเป็นชุดลาวพัฒนาครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ งวดที่ผ่านมาแล้วครับเนาะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 24 กรกฎาคมครับ ปู่ขุนพารวยครับ ปู่ขุนพารวย ครับทางช่องของเพิ่นก็มีนะครับเด้อครับก็เข้าไปกดเบิ่งก็ได้ครับ กดปู่ขุนพารวยก็สิได้ขึ้นแล้วครับสำหรับผู้ใดมาติดตามทางช่องเสี่ยงยาพาเลาะก็นำเสนอมาตลอดแล้วครับสำหรับตัวเลขของปู่ขุนเนาะครับเนาะครับ ก็มีเขาก็มีหลุดเป็นของธรรมดาครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนครับ ครับชุดนี้ก็วันที่ 24เนาะครับครับ ครับสำหรับตัวเลขของปู่ก็บนล่าง ปู่ให้ไปที่ 0 2 3 4 0 2 3 4 6 7แล้วครับ ก็เข้าหมดทุกตัวแล้วครับเทิง2เทิง3เทิง4ครับ6ก็เข้าบ่6บ่มาครับ6บ่มา ครับ มีฮอด2 3 4ครับ ก็เข้าแล้วครับเทิง2เทิง3เทิง4แหละครับผู้ใดจับวินได้ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะสำหรับผู้มักเลขวินครับ ครับสำหรับเลขรูดของปู่งวดที่แล้วครับ ปู่รูดไปที่7กับ3แล้วครับ เด่นของเพิ่นก็7แหละครับ เลข7ขอเลาะครับ ตัวรองของเพิ่นก็เป็น3เนาะครับเนาะครับ มันก็เข้า3อยู่ครับ ออก3 4 4 3ล่ะครับ2 4 2 4 2 4 3 4 2 4 3นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ของปู่งวดที่แล้วเนาะครับเนาะปู่จับมา6คู่ครับ ก็มี02 40 63 72 73 74แหละครับ ก็หลุดไปเนาะครับเนาะสำหรับเลขจับคู่3ตัวก็กลมเด่นของเพิ่นก็374แหละครับ337เนาะครับเนาะครับ เลข4ตัวของปู่ให้มางวดที่แล้ว6374ครับหลุดครับเอาเข้าตะวินกับหลุดเนาะครับเนาะครับ ก็ถือว่ามางามครับเอามาเบิ่งต่อเนาะครับเนาะสำหรับจุดนี้งวดนี้ ครับมื้อนี้แหละครับเอาไปโชคไปมานไปล่ำไปรวยปู่ว่าครับ สำหรับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ครับเป็นลาวพัฒนาครับประจำวันที่ 16แล้วครับเนาะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ 26 แล้วครับ กรกฎาคมครับ วันศุกร์นะครับเนาะครับ วันศุกร์ครับสำหรับเลขรูด เลขบนล่างครับ บนล่างสำหรับตัวเลขบนล่าง ของปู่บนล่าง เลขวินเลขเคียงปู่เนาะครับเนาะ ครับ บนล่าง ปู่ให้ไปที่0 5 6 7 8 9ครับ0 5 6 7 8 9ครับ1 2 3 4บ่มีครับ ครับสำหรับเลขรูดของปู่ครับ วิ่งรูดรูดเลยครับรูด รูดไปที่9กับ6ครับ9กับ6ล่ะครับ จับคู่ สำหรับเลขจับคู่ของปู่6คู่ ครับมี6คู่เนาะครับเนาะครับ ก็มี0 8 5 0 7 5ครับเอาเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อครับพิจารณาไปนำกันสักผู้มักนะครับผู้คัดกับผ่านเด้อครับเด้อครับผ่านไปเนาะครับ8 7 8 7ครับ9 6 9 7ครับ เอาคือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลข96 97นะครับ นี่เป็นเลข2ตัวครับ เอามาเบิ่ง3ตัวก่อนครับไปดู3ตัวก่อน ปู่ให้มา3ตัว1 2 3 4มี4คู่มี4คู่4หางครับ ให้มาหลายอยู่ครับชุดนี้ครับ4คู่4หางครับเอา ไปน้ำเพื่อนนี่แหละครับเพื่อนให้ไปที่8 8 9 6 7 6 9 7 6 9แล้วก็5 9 6 5 9 6 เดี๋ยวตัวสุดท้าย 897 897 ครับ ครับมาเบิ่ง4ตัวนะครับเด้อบัดนี้ครับ4ตัวนะครับเนาะครับสำหรับ4ตัวของเพิ่นมีอยู่2คู่ครับ มีอยู่2คู่เพิ่นให้มา2คู่ครับสำหรับ4ตัวครับ เพิ่นให้มากกับ97 96 97 96 1ตัวครับ ตัวที่2 96 97 96 97ครับ ครับอันนี้เป็นชุดของปู่ขุน ปู่ขุนพารวยครับ มาเบิ่งตัวกลมครับกลมปูไปตัวใดแน่ งวดวันที่26นะครับเด้อครับบนล่าง เลขวินของปูงามงามครับจุดนี้ครับมางามอยู่ ครับหลุดไปที่เด่นไปที่6นะครับเด้อครับเลขหลุดของเพิ่น9กับ6ครับ ที่กลมเด่นของปูกับมี6 9นะครับ96นะครับ96 9กับ6ครับ ชุดนี้เป็นตัวรองนะครับเด้อครับเป็นตัวรองไว้ครับ สำหรับเลข3ตัวครับปูให้กลมเด่นไปที่596 596สำหรับกลมเด่นเลข3ตัว ครับ ล่องหมดแล้วครับอยู่นี่เพิ่นว่าครับเอาล่องไว้ครับ เลข4ตัวก็ หลุดไปเลยนะครับเด้อจับไปครับ สำหรับเลข4ตัวครับมี4ตัว ครับอันนี้เป็นชุดของปูขุนครับปูขุน เป็นลาวครับลาวพัฒนาครับปูขุน ครับเอาไปครับประจำวันที่ ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับมือแรงแหละครับมือแรงนะครับเนาะครับ มือแรงก็มีเฮไปน้ำกันครับสำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงครับผู้ละบาท2บาท ครับพ่อได้ค่าข้าวต้มข้าวนมแหละครับครับ พ่อให้ลูกขอไปโรงเรียนนะครับเนาะครับเอา แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับบนรางของปูกับ0 5 7 8 9นะครับ ตัวรูดตัวเด่นของปูกับ6ล่ะครับ6กับ9นะครับเนาะครับตัว9นี่เป็นตัวรองครับ สำหรับตัวกลมของเพื่อนเลข2ตัวเลขจบจับคู่ครับจับคู่มา6คู่ครับ กลมเด่นกับ96ล่ะครับ96เนาะครับเนาะครับตัวรองกับ97 87ครับ87เลข3ตัวทั้งหมด ก็มีอยู่4คู่4หางครับกลมเด่นไปที่596ครับ ครับ คือสิเห็นนำกันเนาะครับเนาะครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้ขัดก็ผ่านนะครับเด้อครับ ครับ เพื่อความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับ เพื่อความบันเทิง เลขคณิตคิดในใจครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC สุขๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ นะครับเด้อครับ มื้อแลงนี่มีเฮเนาะครับเนาะ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ